ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับบนเบราว์เซอร์บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหม กดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด AFK000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเค ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กิจเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่มีภาษาไทยที่ชื่อว่า LINE Idle Rangers นะครับเป็นเกมประเภท idlerpg ที่มีระบบในส่วนตัวของการเอาตัวละคร Ranger ของเรา 3 ตัวใช่ไหมไปบวกกับตัวละครคู่หูสหายของเราอีก 3 คน skill นะครับหรือว่าทักษะมีอีก 4 อัน พร้อมกับตัวของทักษะของเรือรบอีก 1 อันเนี่ยเกมมันแบบไปได้ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะสำหรับในส่วนตัวผมเนาะแต่ว่าบางคนอาจจะชอบไม่ชอบก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการดองเพชรกับการใช้เพชรในการเปิดกาชาแบบไหนคุ้มกว่ากันนะเราควรต้องดองเพชรไหมหรือว่าเราควรต้องเปิดกาชาเลยอันเนี้ย มันก็ต้องมาคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไหนมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียของทุกเกมนะขอย้ำทุกเกมเนี่ยบางเกมดองกาชาบางเกมเปิดกาชาเลยอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับในมุมมองผมเนี่ยปัจจุบันผมเติมไปแล้ว 4,000 บาทใช่ไหมเพชรผมมีประมาณ 29,700 เพชรนะครับผมเปิดกาชาตอนเริ่มต้นนะครับไปประมาณ 30 ครั้งก็คือ 9,000 เพชรที่มันแจกมาประมาณ 13,000 อ่ะผมเปิดไปประมาณ 9,000 ซึ่งผมได้ตัวละครบราวราชาน้ำแข็ง แล้วก็ตัวละครอีก 2 ตัวก็คือตัวนี้นะครับบราวนักบูก็คือไอหนุ่มหมัดเมาใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับมงอัปรักษ์เนี่ยผมได้อีกตัวหนึ่งมา ซึ่งผมก็เลยไม่เปิดกาชาต่อ แต่ว่าใจผมอ่ะ อยากเปิดกาชาตัวนี้เพิ่มเติมก็คือเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม ตัวละครเนี้ยผมคิดว่าในอนาคตเป็น meta น่าจะตลอดเลยด้วยซ้ำนะครับ ในการลงด่าน dungeon PVP มันจะไม่สุดแค่ด่านเดียวเลยที่เขาลงแล้วประสิทธิภาพไม่ดีก็คือ dungeon ฟาร์มตัวของ เงินหรือว่า dungeon Mimic นะครับ เพราะว่า dungeon Mimic เนี่ย monster มันไม่ได้ตีตัวละครเราถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวละครที่เหมาะกับการลง dungeon เนี้ยจะเป็นตัวละครตัวนี้นะครับ นี่ไอตัวโมฮอคเพราะว่าตัวละครของเขาเนี่ยจะมี buff เพิ่ม damage ตนเอง 100%แต่ว่าโดน damage แรงขึ้น 50%แล้วมี skill ที่ทำให้อีกฝ่ายติดไฟเผา เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะกับการลง Mimic มากๆนะครับนะมันตีเราไม่ได้ไงเจสสิก้าแค่อย่างเดียวเลยที่ผมคิดว่ามันลงไม่ได้ก็คือ dungeon Mimic นั่นแหละนะครับ เพราะว่าตัวของน้องเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มี skill support เพื่อนสร้าง barrier จากพลังชีวิตตัวเอง 80% นะครับ แล้วก็ครอบทั้งทีมเลยนะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับมีเลือดอีกหลอดหนึ่งมาน่ะ แม่งโคตรโหด ลองเจอใน PVP แล้วครับ ตึงจัดขนาดพลังน้อยกว่ายังสู้กว่าจะชนะได้นะ แล้วก็น้องมี skill stun แล้ว stun ของน้องคือเปอร์เซ็นต์เท่าไอ้ตัวนี้ด้วย 70% แล้วก็มี skill ที่แบบถ้าเราสร้าง barrier ใช่ไหมจะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ความเร็วโจมตี 10%เพราะฉะนั้นเป็น meta มากๆ ผมเลยคิดว่าจะเปิดตู้นี้อีก แต่เพื่อนๆบอกมาว่าตัวเนี้ย มันมีแจกครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันมีแจกในอะไรนะครับ มันมีแจกในกิจกรรมนะครับ แล้วก็ไปตรงที่ประตูมิติตรงนี้นะ ซึ่งเราต้องไปเปิดเอานะ เปิดหาประมาณ stage ที่ 3 ครับ จะได้ตัวมาฟรีๆเลย ผมก็เลยคิดว่า เฮ้ย งั้นไม่เปิดดีกว่าว่ะ เพราะว่าตัวแจกฟรีอ่ะ ปัจจุบันมันจะมีอยู่ประมาณ 2 ตัว ก็คือตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรม แล้วก็โคนี่แชมเปญ น้องโคนี่เนี่ยแจกฟรีจากการที่เรา ไปแบบเข้าเกมมาเลยใช่ไหม แล้วจะมีแจกฟรีกับกิจกรรม 7 วันตัวนี้ แล้วก็จะมีแจกฟรีกับกิจกรรม login นะครับ 21 วันได้ฟรี สามารถทำตัวละคร 2 ดาวได้เลยนะ ประมาณ 1 ดาว 2 ดาวทำได้เลย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าในอนาคตผมอะ รอไปดีกว่า แต่ข้อเสียของการดองคืออะไร ตัวละครผม ID ผมไม่เติบโต สังเกตผมเติม 4,000 บาท ผมได้ด่าน 192 บางคนเติม 5,000 บาทนะครับ เขารีวิวว่าเขาผ่านด่านประมาณ 300 กว่าๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเก่งของเราไม่เท่ากัน แล้วทำยังไงถึงจะเก่งเพิ่มเติมบ้างนะครับสำหรับผมนะ มันจะมีกาชาตัวนี้เข้ามาครับ ถ้าใครผ่านด่านประมาณ 151 มันจะมีกาชาการ์ด ซึ่งกาชาการ์ดเนี่ยจะทำให้ตัวละคร status ของเราเพิ่มขึ้นทั้งทีม แล้วจะมีอีกอันนึงนะครับ ก็คือเป็นอัญเชิญตัวของสมบัติก็คือเป็นอาวุธเทพนั่นแหละ 2 อันเนี้ยนะครับ คือเรียกได้ว่า ควรเปิดดีกว่านะครับ ถ้าจะเปิดนะแต่อย่างที่บอกมันมีเลเวลของมันด้วยนะครับ ซึ่งเราต้องผ่าน stage ที่เขากำหนดเนี่ยเห็นไหมไป stage ที่ 301 ถึงจะมีโอกาสออกเลเวล 4 อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ใครดองก็ดอง แต่ว่าถ้าใครเปิดนะครับ ก็จะเก่งในช่วงแรก ๆ นั่นเองนะ แล้วก็ไอตัวเอฟเฟกตัวของการ์ดเนี่ยนะครับ บอกเลยว่าดีมากๆนะเอฟเฟกการ์ดเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้เพิ่มพลังโจมตี 1%เพิ่มพลังโจมตีให้ Ranger ธาตุน้ำนะครับ 5-6%แล้วทีมผมคือเป็นธาตุน้ำหมดเลย ไอตัวราชาบาวน้ำแข็งใช่ไหมเป็นธาตุน้ำนะครับ ตัวของ โคนี่เนี่ยนะครับก็เป็นธาตุน้ำไอตัวของบาวหมัดเมาเนี่ยก็เป็นธาตุน้ำคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับนี่บวกพลังโจมตี 1%พร้อมบวกพลังโจมตีอีก 13%การ์ดนี่คือถ้าคุณไม่มีนี่คือต่างกับคนอื่นมากนะ แล้วก็การเลื่อน rank นะครับจาก rank C ไป rank B ต้องใช้การ์ดซ้ำนะครับ ใช้เศษประมาณ 50 เศษ แล้วมันจะมีการอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าการเปิด กาชาเนี่ยถ้าจะเอามาดันพลังจริงๆนะ ผมว่ากาชาการ์ดตอนนี้น่าเปิดสุดนะครับ แล้วก็กาชาตัวของอาวุธนะ กาชาอาวุธเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคเหมือนกัน เพราะว่ามันจะมีตัวที่บวกพลังโจมตีเห็นไหม และก็จะมีตัวที่มันบวกตัวของพลังชีวิต เพราะฉะนั้น 2 กาชาเนี่ยผมว่าเหมาะกับการเพิ่มพลังมากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกผมอะดองไว้ เพราะว่าตัวเกมอะมันเปิดวันแรกเองใช่ไหมวันที่ 20 พฤศจิกายนเนี่ย แล้วในอนาคตอะถ้าเรามาดูจากเกมรุ่นพี่ที่เขาเปิดมาก่อนแล้วประมาณ 10 ปี ก็คือเกม LINE Rangers ใช่ไหมตัวนั้นน่ะจะมีการ collab กับอนิเมะนะครับทุกๆ 2 เดือนก็คือ 1 เดือนเว้น 1 เดือนใช่ไหมก็คือ 2 เดือน 1 ครั้ง แสดงว่าในอนาคตเนี่ยเผลอๆนะ เดือนธันวาต้นเดือนหรือไม่ก็ปลายเดือนน่ะ อาจจะมี collab กับการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ แล้วมันจะมีพวกกิจกรรมเพิ่มเข้ามาเยอะแยะมากๆเกมพวกนี้นะครับ อย่างที่บอกเกมไลน์เกมอะไรอ่ะถ้าใครดองของอ่ะในอนาคตจะค่อนข้างเก่ง ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรีบเล่นไปให้ได้ไกลเท่าคนอื่นก็ได้เหมือนผมมาเติมไป 4,000 น่ะ แล้วก็บางคนเติมไป 5,000 ไปด่าน 300 ซึ่งผมก็รู้สึกว่า มันทำให้เราอยากไปด่านได้เท่าเขาแหละ แต่ว่าเกมพวกนี้ถ้าเราดองของอ่ะในอนาคตเราจะเก่งกว่านะอันนี้ในมุมของการดองของเนาะแต่ถ้าใครที่ไม่อยากดองของนะครับ คุณจะเก่งกว่าคนอื่นมากๆอย่างเช่นอย่างที่ผมบอกไปตัวเจสสิก้าคุณอาจจะสามารถเปิดหาได้ คุณก็เก่งเลยใช่ไหมบราวคุณก็เปิดใช่ไหมแล้วก็ตัวของสมบัติอย่างเงี้ยหรือว่า skill อย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราเปิด skill เลยแบบเปิดเลยอ่ะเราไม่ได้คำนึงว่าเอ้ยตัวเกมมันจะแบบ เราจะมีโอกาสได้แค่ของ rank 3อย่างเงี้ย rank 4เราไม่มีโอกาสเจอใช่ไหมแต่ว่าเราอยากเปิดอย่างเงี้ยเราถามว่าเราเพิ่มพลังอะไรบ้างนะครับการเปิดคู่หูหรือว่าการเปิดตัวของทักษะอย่างเงี้ยการอัปเกรดทุกครั้งมันจะได้ค่าความชำนาญซึ่งค่าความชำนาญมันบวก status ให้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีเรือรบนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตรา critical นะครับพลังโจมตี blah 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 อย่างเงี้ยเห็นไหมมันจะเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆพลังโจมตีบวก5นะพลังโจมตีเรือรบบวกนู่นนี่นั่นเนี่ยมันบวก status เพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ status ของพวก skill มันก็เพิ่มขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเรายิ่งเปิดกาชาตัวละครเรายิ่งเติบโตครับ อย่างที่บอกกาชาทุกอันเลยนะครับเปิดมาปุ๊บตัวละครเราเติบโตไม่ว่าจะเป็นกาชาตัวนี้ทักษะกาชาคู่หูกาชาสมบัติรวมไปถึงกาชาการ์ด4อันนี้ถ้าเราเปิดแบบไม่สนใจอะไรนะเปิด เปิดเปิดเปิดตัวละคร ID เราเติบโตนะครับแต่ในอนาคตอ่ะถ้ามันมี collab หรือว่ามีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรมีนู่นนี่นั่นอ่ะเราอาจจะแบบ มันก็อาจจะมีบางคนเนาะที่ชอบแบบเล่นช่วงนี้เก่งๆไปเลยแล้วก็เดี๋ยวถ้าเราไปแบบกิจกรรมใหม่มารี ID หรือว่าสร้าง ID ใหม่เล่นเพราะว่า LINE Ranger อ่ะส่วนใหญ่หลายๆคนน่ะก็ชอบแบบมี collab ใหม่ก็สร้าง ID ใหม่มาเล่นเปิดกาชาใหม่เพราะว่าเกมมันแจกเยอะถูกปะเพราะฉะนั้นเกมเนี้ยหลายๆคนใช้คอนเซ็ปต์แบบนั้นก็ได้แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมคิดว่าผมเน้นเล่นระยะยาวอ่ะผมก็เลยดองเพชรดองของไว้รอดีกว่าแล้วก็ตัวเกมอ่ะมันเป็นไอดอลอย่างที่บอกครับมันมี2อย่างถ้าเราอยากผ่านด่านได้คือเติมเงินเพิ่มนะครับเราอาจจะยังเติมเงินไม่พอนะ อันที่2คือปิดเกมแล้วก็ไปนอนรอวันพรุ่งนี้รอกิจกรรมแจกของใหม่บาบาก็ว่ากันไปซึ่งผมเลือกอย่างหลังนะก็คือปิดเกมนอนนะครับเพราะว่ามันมาได้แค่นี้ผมว่าสุดๆของผมแล้วผมพอดีกว่าเพราะฉะนั้นการดองของนะครับการดองเพชรดองของหรือว่าการที่เราแบบเปิดเพชรเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายเพชรในการเปิดกาชาการ์ดใช่ไหมที่ต้องใช้เพชรใช่ไหมตัวนี้นะครับกาชาการ์ดต้องใช้เพชรหรือว่าเราอยากจะเปิดกาชาพวกนี้ก็สามารถเปิดได้เหมือนกันอันนี้สุดแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับเพราะว่า มันเป็นเพชรของเพื่อนๆใช่ไหมแต่อย่างที่บอกมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนะครับนะในอนาคตคนที่ใช้เพชรไปแล้วพอไปกิจกรรมใหม่อาจจะไม่มีเพชรใช้ก็ว่ากันไปคนที่ดองของตอนนี้ก็อาจจะยังไม่เก่งเท่าคนที่เขาใช้เพชรไปก่อนแต่แบบคุณอาจจะลำบากมากๆแหละแต่ในอนาคตที่มันมีกิจกรรมใหม่ขึ้นมาน่ะคุณก็อาจจะ เก่งก้าวกระโดดเลยก็ได้นะครับอันนี้คือแล้วแต่มุมมองเลยซึ่งผมอ่ะเน้นเล่นระยะยาวทุกเกมนะครับผมจะดองของนะเพราะว่ากิจกรรมช่วงแรกเกมเปิดไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเติมเงินก็ตามผมบอกเลยว่าเกมเนี้ย Line Idle Ranger แพ็กเกจเติมเงินโคตรง่อยเลยแพงแต่ว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับเนอะก็เลยคิดว่าในอนาคตมันอาจจะมีกิจกรรมเติมเงินที่คุ้มๆหรือว่าแพ็กเกจอะไรเด้งขึ้นมาแล้วก็อาจจะมีตัวของกิจกรรม collab เร็วๆนี้หรือเปล่าแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนบอกว่าเก็บเพชรรอตัวละครใหม่ด้วยนะครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งน่าจะอีกประมาณ18วันครับ เพราะว่าตู้เนี่ยมันเหลือ 18 วันเพราะฉะนั้นตัวใหม่ก็แน่นอน 18 วันมาแน่นอนต้องมารอดูว่าเป็นตัวอะไร ซึ่งปัจจุบัน ID ผมอะบราวอ่ะผม 2 ดาวแล้วนะครับโคนี่เนี่ยผม 1 ดาว แล้วก็ตรงเนี้ยยัง 0 ดาวอยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากเก่งเราก็ต้องเติมไง ซึ่ง มันบังคับเติมตลอดอยู่แล้วเนาะเผื่อใครเล่นเกมมือถือเล่นเกมไอดอลมาก็จะรู้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเลยคิดว่ารอแบบ อดใจไว้ก่อนนะเผื่อกิจกรรมใหม่มันมาแล้วแบบ ID เราเติบโตอะไรประมาณนั้น เพราะว่าเราไม่รู้ในอนาคตใช่ไหมเกมเพิ่งเปิดมาวันแรกนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูเองว่าเพื่อนๆจะเป็นสายดอง หรือว่าสายใช้จ่ายเปิดเพชรไปเลยนะครับนะถ้าใช้จ่ายเปิดเพชรอ่ะผมแนะนำนะ กาชาน่ะ ถ้าได้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นตัวของเจสสิก้าแห่งความยุติธรรมบราวราชาน้ำแข็ง ได้มาแล้วนะ ถ้าใครอยากเปิดกาชาซ้ำเพื่อให้ทำ1ดาว อันนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าอยากเพิ่มค่าพลัง มาเปิดตัวนี้ครับ การ์ดเนี่ยถ้าเราใส่4การ์ดเนี่ยเพิ่มค่าพลังเนี่ย เติบโตแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดการ์ดอีก 10 ครั้งลองดูนะ เพราะว่าตอนเนี้ย โอ้ได้การ์ด rank S มา 1 การ์ดแล้วก็การ์ดซ้ำครับ คือปัจจุบันน่ะ มันใส่การ์ดตอนนี้โอ้โห การ์ดตอนนี้มันใส่ได้4ใบไง ซึ่ง ผมคิดว่าผมกะว่าจะใส่ให้มันครบ4ใบอ่ะ ก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวมาเปิดให้มันครบ4แล้วกันครับ โอ้โหเกลือไอ้เหี้ยได้การ์ดซ้ำอีกแล้วอ่ะ โอ้ my god เชี่ยอะไรเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่เปิดแล้วกูก็นำเปิดเฉยเลย โอ้ my god holy shit เดี๋ยว มันรู้สึกอัพดาวครับนี่เห็นไหมเราเลื่อนขั้นครับ นี่เลื่อนขั้นฟืดเป็น rank B ครับเอฟเฟกก็เพิ่มขึ้นเห็นไหมนะฮะก็ตัวละครธาตุน้ำก็ damage แรงขึ้น ซึ่งผมเล่นธาตุน้ำทั้งหมดเลย แต่ว่ามัน การหา การ์ดเพิ่มนี่คือมึงยากขนาดนี้เลยเหรอวะ เชี่ยอันนี้ไม่ได้ตัวเลยไอ้เหี้ยเกลือจัด สักหน่อยไหม ได้การ์ดซ้ำเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อีก100เป็น rank A เนาะ อยากได้การ์ดซ้ำอ่ะ ตอนแรกบอกว่าจะดองก็เฮ่แล้วครับตอนนี้ ทำไมกำหมัดจังวะ เฮ้ย มึงเกลือไปไหมอ่ะ What the hell นี่แหละนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราเกลือเราดองของรอครับไอ้เหี้ย ไม่ใช่แล้วกูว่าแปลกๆแล้วตอนนี้ โอเค รอเพชรต่อนะครับ ก็ หลักๆมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับ ก็ส่วนตัวผมอ่ะคิดว่าน่าจะไม่ได้เปิดกาชาตัวของบราวน์แล้วก็เจสสิก้าต่อแล้วนะครับ เพราะว่าบราวน์ผม2ดาวเนาะแล้วก็โคนี่ผม1ดาวใช่ไหมซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวผมดองรออีเวนต์ต่อไปดีกว่านะครับ ก็คือเล่นแบบชิวๆแบบนี้ต่อไปนั่นแหละไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่าตัวเกมอ่ะมันออกแบบมาให้เราอัปเกรดตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมเว้ยถามว่าเราอัพตัวละครอื่นๆไปทำไม เราจะได้ค่าตัวนี้ครับนี่ ค่าตรงนี้ที่มันเป็นตัวของความชำนาญนะครับ ซึ่งความชำนาญมันเอาไปอัพ status ตัวละครทั้งทีมได้เห็นไหมเราอัพตัวละครอะไรก็ตามอ่ะมันจะเพิ่มค่าความชำนาญทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย มันบังคับให้เราแบบเล่นอัปเกรดตัวละครทุกตัวให้เลเวลสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นอยู่แล้วประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ข้อดีของการเปิดกาชาไปเลยไม่ต้องดองคือตัวละครเราเติบโตไปไกลมากๆในช่วงแรกๆสามารถผ่านด่านเปิดอีเวนต์เปิดระบบอะไรก็ว่ากันไป ข้อเสียนะก็อาจจะแบบมีอีเวนต์ใหม่มาไม่มีเพชรเปิดกาชาหรือว่าแบบมีอีเวนต์ใช้จ่ายอะไรก็ว่ากันไปนะก็คนที่ดองของก็มีข้อดีคือตอนที่มันมีอีเวนต์ใหม่คุณก็มีเพชรเปิด ข้อเสียคือ ช่วงเริ่มต้นคุณก็จะเติบโตได้ช้ากว่าคนอื่นที่เขาใช้เพชรเปิดไปประมาณนั้นนะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะทุกเกมมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อเสียนั่นแหละการดองเพชรแล้วก็การใช้จ่ายเพชรเนาะแต่ว่าผมอ่ะเป็นสายดองอยู่แล้วนะครับไม่รีบนะเล่นเกม idlerpg เล่นเรื่อยๆพรุ่งนี้วันที่ 21 พฤศจิกายนมีเกม Idol เปิดใหม่นะครับก็คือ Ragnarok Idle RPG เปิดใหม่เป็น Idol อีกนะครับแล้วก็พรุ่งนี้ เกมปรมาจารย์จอมยุทธอ่ะมันจะมีอีเวนต์ collab กับตัวของมังงะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวมารอดูพรุ่งนี้นะว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ